สั้น FC เรื่อง คุณแม่วัยใส EP ที่ 1 มาแล้วนะคะ ฉันชื่อเบลล่า ฉันคิดว่าเรื่องที่จะตั้งท้องนั้นไม่เคยเกิดกับฉัน แต่ฉันคิดผิดมาก เพราะวันนี้ฉันตรวจพบว่าฉันนั้นตั้งครรภ์ ฉันคิดสักพัก แต่ก็ไม่ได้บอกพ่อแม่อะไร เพราะกลัวว่าท่านนั้นจะเป็นห่วงฉัน เพราะพวกท่านไปทำงานที่ต่างจังหวัด และไม่ได้กลับมาหาฉันหลายปีมาก แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อฉันก็มีสตางค์แฟนหนุ่มของฉัน ฉันคิดว่าเขาจะยินดีกับฉัน ที่ฉันนั้นได้มีลูก ฉันแอบยิ้มในใจ และก็เสียใจไปพร้อมๆกัน ระหว่างที่เดินฉันก็ยิ้มไปด้วย เพราะคิดว่าสตางค์จะดีใจกับฉันและหาทางแก้ไขด้วยกัน ฉันยิ้มเดินไป เพราะตอนนี้สตางค์คงต้องรอฉันแน่ๆ และสุดท้ายฉันก็เดินใกล้จะถึงโรงเรียน ต้องรีบไปหาสตางค์แล้ว จะได้บอกข่าวดีด้วย หาสตางค์ดีกว่า นั่นไงสตางค์ ฉันรีบวิ่งเข้าไปหาสตางค์อย่างเร็ว สตางค์ อ้าว ว่าไง เบลล่า มาสายนะ เอาเถอะน่า หยุดเล่นมือถือก่อน วันนี้เธอมาสายกว่าทุกวันนั้นเนี่ย ขอโทษ สตางค์ แต่ฉันมีข่าวดีจะมาบอก แต่ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนายไหม มีอะไรเหรอ เบลล่า บอกได้เลยนะ คือฉันตั้งครรภ์น่ะ เธอพูดว่าไงนะ ฉันพูดว่าฉันตั้งครรภ์ไง เธอล้อฉันเล่นใช่ไหม ใช่เปล่า ฉันไม่ได้ล้อนายเล่นสักหน่อยสตางค์ ฉันพูดเรื่องจริงนะ นายห้ามทิ้งฉันนะ เพราะว่าเราสัญญากันไว้แล้ว ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น เราจะไม่ทิ้งกัน ฉันรักษาสัญญา ฉันรักเดียวใจเดียวนะ เบลล่า เราต้องหาวิธีเลี้ยงดูเด็กคนนี้ ใช่ ฉันคิดเหมือนเธอ สตางค์ งั้นเราแยกกันแค่นี้นะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน หยุดอ้าปากค้างสักทีเถอะสตางค์ งั้นบ๊ายบายนะจ๊ะ บ๊ายบาย จะมีลูกแล้วเหรอเนี่ย โชคดีนะ อยู่ม.6 ใกล้จะจบมหาวิทยาลัยแล้ว ต้องหางานเสริมทำสักหน่อย เฮ้ย ก็ยังไม่คิดเลยนะเนี่ยว่ามันจะไกลโตขนาดนี้ แต่จะทำยังไงดีล่ะ ฉันก็ยังมีเรื่องขัดข้องอยู่ เพราะว่าฉันคบกับมีมี่จัง ต้องเก็บกระเป๋าและรีบไปบอกเธอตอนนี้เลย นายมีอะไรงั้นเหรอสตางค์ มีมี่ ฉันขอเลิกกับเธอนะ อะไรเนี่ยสตางค์ อย่าบอกนะว่ายายเบลล่า รู้แล้ว เขาไม่รู้ แต่ฉันจะเลิกกับเธอไง ทำไม เฮ้ย เลิกก็เลิก เดี๋ยว ฉันต้องการคำอธิบายของนาย แล้วเหตุผลที่ฉันเลิกกับเธอ ก็เพราะว่า เพราะอะไร เบลล่าท้อง แล้วฉันไม่ได้รักเธอด้วยซ้ำ ฉันรักเบลล่า นี่นายกล้าพูดงั้นเหรอ ใช่ ฉันกล้าพูด ฉันจะไปบอกทุกคน เชิญตามสบาย เพราะว่าฉันบอกทุกคนแล้วเหมือนกัน เธอบอกไปก็ไม่มีประโยชน์ เฮ้ย ก็ช่าง เพราะฉันก็ไม่ได้ชอบนายอยู่ดีนั่นแหละ ฉันมีคนที่แอบชอบ แล้วฉันแค่หลอกเงินนาย ฉันรู้ตั้งนานแล้วว่าเธอหลอกฉัน ฉันก็หลอกเธอเหมือนกัน งั้นแค่นี้นะ งั้นก็แค่นี้ นี่เธออย่ามาผลักฉันสิ เรื่องมันก็จบแค่นี้แล้ว สตางค์เป็นคนเจ้าชู้มาก แต่เขานั้นก็รักเดียวใจเดียวอยู่เสมอ เขาคบกับใครแล้ว เขาจะไม่มีวันหักหลัง ยกเว้นคนที่เข้ามาทีหลัง นิสัยเจ้าชู้ของสตางค์เกิดขึ้นมาเพราะความเบื่อหน่าย ที่เบลล่านั้นไม่ค่อยสนใจ แต่ว่าสตางค์ก็รักเบลล่ามาก จึงไม่อยากให้ใครรู้ แต่สตางค์ก็ไม่ถือว่าเป็นคนเจ้าชู้มากมาย เพราะสตางค์คบไปแค่2คนเอง สตางค์จะแก้ไขปัญหานี้ให้เราด้วยแฮะ ดีจังเลย มีแฟนดีๆแบบนี้ก็ดี ถึงแม้ฉันจะรู้เรื่องที่เขาเจ้าชู้แล้วก็ตาม เบลล่านั้นรู้ความจริงตั้งนานแล้ว เพราะสตางค์นั้นเคยคบกับเพื่อนสนิทของเธอ แต่เธอกับเพื่อนสนิทก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะแค่ลองใจแฟนเธอเฉยๆ ฮะแต่ฉันก็ไม่เลิกกับสตางค์หรอกนะ เพราะฉันน่ะไม่แคร์สตางค์เลย มีแต่สตางค์ที่แคร์ฉัน ฉัน ไม่ค่อยชวนสตางค์ไปเที่ยว คงเบื่อ แต่เขารักฉันมาก นี่พักเที่ยงแล้วเหรอเนี่ย ต้องรีบไปหาสตางค์แล้ว มาแล้วสตางค์ มาช้าอีกเช่นเคยนะ เบลล่า ปกติเธอชอบมารอฉัน แล้วไงกลายเป็นฉันมารอเธอไปได้ โทษทีน่ะ พอดีวันนี้รายงานเยอะมาก แล้วนายทำอะไรอยู่เนี่ย ปกติถ้ายืนรอนายก็แค่ยืนอยู่ไม่ใช่เหรอ เออ ฉันกำลังหางานเสริมให้พวกเราได้ทำกันน่ะ ฉันได้งานเสริมที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เขาบอกว่ารับสมัครพนักงาน2คนด้วย เราไปทำกันดีไหมล่ะ ดีดี ช่างเถอะน่าเรื่องนั้นน่ะ ปล่อยไว้ก่อน รีบไปทานข้าวเถอะหิวจะตายอยู่แล้ว งั้นก็ไปกัน ขอบคุณนะ ที่นายไม่ได้เจ้าชู้ ฉันรักใคร ฉันรักเดียวใจเดียวหมดนั่นแหละ แต่ถ้าฉันเจ้าชู้ ฉันก็รักคนที่คบตอนแรกกว่านี่ ถึงแม้ฉันจะท้อง แต่นายก็ไม่ได้ทิ้งฉัน ไปเหมือนกับซีรีส์ เธอมาเปรียบเทียบฉันกับซีรีส์ไม่ได้นะ จ้าจ้าจ้าแม่คนดี ร้านเนี้ยแหละ ทานของที่มีสุขภาพ ดีหน่อยนะ เป็นห่วง รู้แล้วน่า โชคดีนะเนี่ย ที่มีมาตั้งครรภ์ ตอนที่กำลังจะจบศึกษาพอดี ก็ดีไม่ใช่เหรอ งั้นก็รีบนั่งๆเลย นี่สำหรับเธอพิเศษเลยนะ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย ต้องดูแลสุขภาพหน่อย เอาใจใหญ่เลยนะ แฟนใครกันเนี่ย น่ารักจัง อาหารก็อร่อยไม่ใช่เล่นเลยนะเนี่ย ใช่ไหม ร้านนี้ดีที่สุดเลย จะดีได้ยังไงล่ะ ก็เล่นพาฉันมากินทุกวัน ปกติก็สั่งแต่ พวกของไร้สาระ แล้วยังไงเนี่ย พามากินข้าวเฉยเลย เอาเถอะน่าอย่างที่พูดไป เฮ้ย เดี๋ยวเลิกเรียนเราจะไปสมัครงานกัน โอเคตามนั้น